สวัสดีค่ะ ชื่อเหมยลี่ค่ะ ชุดเรียบร้อยมากเลย
ไม่ค่อย เอาเหรอหมายถึงว่า ค่อย ข้างหน้าก็มีแบบโชว์องโชว์เอว ข้างหน้าก็เซ็กซี่อยู่นะหมายถึงว่าก็เปิด เอสอะไร
เจเจก็โซหมดนั่นแหละ หมายถึงบอกว่าออมใส่อะไรก็ ไอเนี่ยดูมันแบบใส่แล้วว่าวิวอะนึกออกปะบอกเลยนะคะว่าวันแฟนคอนชุดโซะกว่านี้แน่นอน
ก็หุ่นเขาเซ็กซี่เนาะ ก็มีเหตุผลที่จะใส่ชุดโซโซ
ดีมากครับพี่ ถ้าเกิดว่าอยากเห็นชุดโซะกว่านี้นะคะ ต้องไปติดตาม วันที่ 8 พฤศจิกายนนี้นะคะ
Her and Hers หลิงออม First Fan Con ค่ะ ที่ Impact ค่ะฮารีนา
อ่ะให้โอกาสอีกทีนึงที่ไหนนะคะ
Impact เมืองทองอารีนา เอ๊ะ อารีนา Impact เมืองทอง
ถูกต้องทั้งหมด พี่หลิงไม่เคยผิด 20 กันยายนนี้ขายบัตร 20 กันยายนนี้ขายบัตร 20 กันยายนนี้ขายบัตรนะคะ ที่ All Ticket นะคะ สามารถซื้อได้ที่ Counter Service 7-Eleven ด้วย
แล้วเจอกันนะคะ
บ๊ายบาย.